บ้านเมืองอยู่ในยุคที่คนใฝ่หาประชาธิปไตย สังคมสุขสดใสคือกิจวัตรอันพึงกระทำเขาได้เลือกคุณแล้วก็อย่าให้คนเลือกต้องชอกช้ำนี่คือสัจธรรมเพียง10 ประการของนักการเมือง
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ถึงเวลาต้องเปลี่ยน กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลโนนสุวรรณที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครกลุ่มพลังใหม่พัฒนาโนนสุวรรณเลือกนายกเลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2นิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2เบอร์ 2เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณของเราเปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่าเดิมพัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสหัวใจคือประชาชนเลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2เบอร์ 2เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณจะได้ทีมงานบริหารที่มีคุณภาพดังนี้รองนายกคนที่ 1สมบัติพงษ์พันนารองนายกคนที่ 2จำลองวงเป็นพันเลขานุการนายกภัทรวดีแนบสุขและที่ปรึกษานายกวีรศักดิ์จันพิรมพร้อมฝ่ายสนับสนุน 1. ลำดวนเจริญผล 2. พงศิรินาคกระโทก 3. ธนกฤษบึงไกลมุ่งมั่นพัฒนาเดินหน้าไปพร้อมกันผู้สูงอายุไม่ทอดทิ้งเด็กปฐมวัยยิ่งต้องพัฒนาอาสามาเพื่อชาวโนนสุวรรณเลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2เบอร์ 2เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณของเราและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณพี่น้องชาวเขต 2กาเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เบอร์ 7 ธิดารัตน์ยนดันเบอร์ 7 เบอร์ 8 ชำนาญไพรมาเสือเบอร์ 8 เบอร์ 9 บุญจันทร์เจริญไทยสงฆ์เบอร์ 9 เบอร์ 10 สวัยจันทร์พิรมเบอร์ 10 เบอร์ 11 สมศักดิ์ละครพลเบอร์ 11 และเบอร์ 12 สมจิตศรีมะเริงเบอร์ 12 กาเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เลือกยกทีม กาเบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 เลือกยกทีมกลุ่มพลังใหม่พัฒนาโนนสุวรรณเลือกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณภายใต้การนำของนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2นิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 เบอร์ 2 ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณขอเสนอนโยบาย 1. เรื่องน้ำประปาทำทันทีให้มีน้ำที่สะอาดและเพียงพอมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีพี่น้องไม่ต้องเดือดร้อนอีกต่อไปโดยการดึงน้ำดิบจากสระขนาดใหญ่บ้านโคกกระเบื้องมาเติมสระประปาและก่อสร้างถังน้ำใสขนาด100 คิวเพิ่มอีก1ใบ จะทำให้กระบวนการผลิตน้ำประปาได้มาตรฐานยิ่งขึ้นทำให้น้ำสะอาด ไม่ต้องไปตกตะกอนที่บ้านของพี่น้อง ใช้งบประมาณของทางเทศบาล 700,000 บาท 2. จัดเก็บขยะทุกวันไม่มีวันหยุดเพื่อความสะอาดถูกสุขอนามัย เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของพี่น้องบ้านเรา 3. ขุดลอกแหล่งน้ำดิบประปา เช่นสระประปาเทศบาลสระลอยกระทง คลองโคกตาปู 4. ก่อสร้างถนนคอนกรีต และวางระบบระบายน้ำโดยใช้รางตัวอยู่ พร้อมฝาปิด และท่อคสลพร้อมบ่อพักและรางตื้น ให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ 5. ไฟฟ้าส่องสว่างทุกถนนและชุมชน พร้อมทั้งกล้อง CCTV เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน และขยายเขตไฟฟ้าให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ 6. ก่อสร้างตลาดสดที่แรกของเทศบาลตำบลโนนสุวรรณเปิดพื้นที่การค้าขายสร้างรายได้ให้พี่น้องบ้านเรา พร้อมถนนคนเดิน 7. ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสระประปาเพื่อการออกกำลังกายและการพักผ่อนหย่อนใจ 8. ส่งเสริมสนับสนุนการกีฬาทุกระดับและก่อสร้างลานกีฬา 9. ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และภูมิปัญญาของท้องถิ่น 10. ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และประชาชนทั่วไป ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆด้าน 11. ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลโนนสุวรรณ 12. ยกระดับการให้บริการเทศบาล 24 ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ 13. สร้างองค์กรแห่งรอยยิ้ม ให้เทศบาลน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน หรือเทศบาลยิ้ม รวมตลอดถึงนโยบายและความจำเป็นเร่งด่วนอื่นๆ ที่เห็นว่าดีมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เราพร้อมส่งเสริมสนับสนุนลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมแน่นอน เลือกนายกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2นิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2เบอร์ 2ให้โอกาสคนใหม่ได้ทำงานรับใช้ท่าน เปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่าเดิม บริหารโปร่งใสไร้คอร์รัปชันพร้อมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีสู่เทศบาลของเราอย่างแน่นอน เข้าใจเข้าถึงพึ่งพาได้ไม่หมกเม็ด บริหารเชิงรุกทุกปัญหาต้องได้รับการดูแลใส่ใจอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม พร้อมรับฟังทุกปัญหาจากพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมพัฒนา แก้ไขอย่างถูกต้องตรงจุดตรงประเด็นและเป็นธรรม บูรณาการทุกภาคส่วน พูดจริงทำได้ทำทันที พิสูจน์ความจริงและผลงานได้ครับ 11 พฤษภาคมนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องชาวเทศบาลตำบลโนนสุวรรณเลือกนายกโปรดให้ความรักความเมตตากาเบอร์ 2เลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2นิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2นิภารัตน์เบอร์ 2เบอร์ 2ท่องให้ขึ้นใจ เลือกเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณโปรดเลือกกลุ่มพลังใหม่พัฒนาโนนสุวรรณยกทีมกาเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณบ้านนี้เมืองนี้ดีแน่นอน
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ให้ผู้อื่นลองเป็นน้ำแน่อีพ่ออีแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เด้อครับลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ถึงเวลาต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ให้ผู้อื่นลองเป็นน้ำแน่อีพ่ออีแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลโนนสุวรรณที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครกลุ่มพลังใหม่พัฒนาโนนสุวรรณเลือกนายกเลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2นิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณของเราเปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่าเดิมพัฒนาทุกด้านบริหารโปร่งใสหัวใจคือประชาชนเลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณจะได้ทีมงานบริหารที่มีคุณภาพดังนี้รองนายกคนที่ 1 สมบัติพงษ์พันนารองนายกคนที่ 2 จำลองวงเป็นพันเลขานุการนายกภัทรวดีแนบสุขและที่ปรึกษานายกวีรศักดิ์จันพิรมพร้อมฝ่ายสนับสนุน 1. ลำดวนเจริญผล 2. พงศิรินาคกระโทก 3. ธนกฤษบึงไกลมุ่งมั่นพัฒนาเดินหน้าไปพร้อมกันผู้สูงอายุไม่ทอดทิ้งเด็กปฐมวัยยิ่งต้องพัฒนาอาสามาเพื่อชาวโนนสุวรรณเลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณของเราและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณพี่น้องชาวเขต 2 กาเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เบอร์ 7 ธิดารัตน์ยนดันเบอร์ 7 เบอร์ 8 ชำนาญไพรมาเสือเบอร์ 8 เบอร์ 9 บุญจันทร์เจริญไทยสงฆ์เบอร์ 9 เบอร์ 10 สวัยจันทร์พิรมเบอร์ 10 เบอร์ 11 สมศักดิ์ละครพลเบอร์ 11 และเบอร์ 12 สมจิตศรีมะเริงเบอร์ 12 กาเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เลือกยกทีม กาเบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 เลือกยกทีม กลุ่มพลังใหม่พัฒนาโนนสุวรรณเลือกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณภายใต้การนำของนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 นิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 เบอร์ 2 ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณขอเสนอนโยบาย 1. เรื่องน้ำประปาทำทันทีให้มีน้ำที่สะอาดและเพียงพอมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี พี่น้องไม่ต้องเดือดร้อนอีกต่อไป โดยการดึงน้ำดิบจากสระขนาดใหญ่บ้านโคกกระเบื้อง มาเติมสระประปา และก่อสร้างถังน้ำใสขนาด 100 คิว เพิ่มอีก1ใบ จะทำให้กระบวนการผลิตน้ำประปาได้มาตรฐานยิ่งขึ้นทำให้น้ำสะอาด ไม่ต้องไปตกตะกอนที่บ้านของพี่น้อง ใช้งบประมาณของทางเทศบาล 700,000 บาท 2. จัดเก็บขยะทุกวันไม่มีวันหยุดเพื่อความสะอาดถูกสุขอนามัย เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของพี่น้องบ้านเรา 3. ขุดลอกแหล่งน้ำดิบประปา เช่นสระประปาเทศบาลสระลอยกระทง คลองโคกตาปู 4. ก่อสร้างถนนคอนกรีต และวางระบบระบายน้ำโดยใช้รางตัวอยู่ พร้อมฝาปิด และท่อคสลพร้อมบ่อพักและรางตื้น ให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ 5. ไฟฟ้าส่องสว่างทุกถนนและชุมชน พร้อมทั้งกล้อง CCTV เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน และขยายเขตไฟฟ้าให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ 6. ก่อสร้างตลาดสดที่แรกของเทศบาลตำบลโนนสุวรรณเปิดพื้นที่การค้าขายสร้างรายได้ให้พี่น้องบ้านเรา พร้อมถนนคนเดิน 7. ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสระประปาเพื่อการออกกำลังกายและการพักผ่อนหย่อนใจ 8. ส่งเสริมสนับสนุนการกีฬาทุกระดับ และก่อสร้างลานกีฬา 9. ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และภูมิปัญญาของท้องถิ่น 10. ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และประชาชนทั่วไป ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆด้าน 11. ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลโนนสุวรรณ 12. ยกระดับการให้บริการเทศบาล 24 ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ 13. สร้างองค์กรแห่งรอยยิ้ม ให้เทศบาลน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน หรือเทศบาลยิ้ม รวมตลอดถึงนโยบาย และความจำเป็นเร่งด่วนอื่น ๆ ที่เห็นว่าดีมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เราพร้อมส่งเสริมสนับสนุน ลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมแน่นอน เลือกนายก นิภารัตน์บุญโปร่ง หรือเจ๊แก้วเบอร์2นิภารัตน์บุญโปร่ง หรือเจ๊แก้วเบอร์2เบอร์2ให้โอกาสคนใหม่ได้ทำงานรับใช้ท่าน เปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่าเดิม บริหารโปร่งใสไร้คอร์รัปชันพร้อมสร้างสรรค์สิ่งที่ดี สู่เทศบาลของเราอย่างแน่นอน เข้าใจ เข้าถึง พึ่งพาได้ ไม่หมกเม็ด บริหารเชิงรุก ทุกปัญหาต้องได้รับการดูแลใส่ใจ อย่างเสมอภาคและเป็นธรรม พร้อมรับฟังทุกปัญหาจากพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมพัฒนา แก้ไขอย่างถูกต้องตรงจุดตรงประเด็นและเป็นธรรม บูรณาการทุกภาคส่วน พูดจริงทำได้ทำทันที พิสูจน์ความจริงและผลงานได้ครับ 11 พฤษภาคมนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องชาวเทศบาลตำบลโนนสุวรรณเลือกนายกโปรดให้ความรักความเมตตากาเบอร์2เลือกนิภารัตน์บุญโปร่งหรือเจ๊แก้วเบอร์2 นิภารัตน์บุญโปร่ง หรือเจ๊แก้วเบอร์ 2 นิภารัตน์เบอร์ 2 เบอร์ 2 ท่องให้ขึ้นใจ เลือกเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสุวรรณและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณโปรดเลือกกลุ่มพลังใหม่พัฒนาโนนสุวรรณยกทีม กาเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 และเบอร์ 12 เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนสุวรรณบ้านนี้เมืองนี้ดีแน่นอน